สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามค่ำยามมืดนะครับผม อ่าค่ำคืนนะครับ เย็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กลับมาจากงานบ้านแม่หมูนะครับผม อ่าประมาณช่วงบ่ายสี่ บ่ายสี่โมงเย็น ท่านผู้ชมนะครับผมกะฉลองกันเล็กน้อยนะครับ อ่ากลับมากลับมาพักผ่อน อ่า นะครับข้าวหนึ่งท่านผู้ชม เอานะครับว่าจะไปเมื่อนี้ว่าจะพาไอ้ผ้าเจนะครับ ไปกินข้าวแรงอยู่บ้านแม่หมู นะครับแต่ว่าแม่หมูเพิ่นมาพี่แล้วนะครับเพิ่นว่า อยู่บ้านอ่า จังไดล่ะเพิ่นว่า มาพี่แม่หมูว่ามาพี่อ่าเมื่อละแม่หมูอยู่นี่จังมาฟังน้ำกัน <laughs> เพิ่นมาพี่มื้อนี้เออ มื้อวานนะครับ บ่ได้ทายบรรยากาศบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผมมื้อวานไปไทยไปกินข้าวอยู่บ้านแม่หมูอ่าเอา นะครับ พ้อกันอยู่ขั้วมาลงปงเปงนะครับครัวบ้านเจลอตเตอรี่นะครับ เข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปถามแม่หมูน้ำกัน นะครับอ่า พ้อกันบรรยากาศเก่าๆอีกแล้วท่านผู้ชมนะครับ
กาดยามแรก
หลังจากมื้อวานบ่ได้พ้อกันอยู่ขั้วมาลงปงเปง
เอาเสียงเบาเถามาแล้ว
<laughs> มื้อวานไปกินข้าวบ้านแม่หมู
ได้เนื้อมาแต่ยังงานตัวน้อย
เอาเจ
อร่อยประจัดหัวอีกแล้วแม่หมู
เออ เจว่าได้ได้เนื้อมาจากเงี้ยงานแม่หมู
แม่หมูเอาเนื้อมาให้แล้ว
เออ นะครับท่านผู้ชมแม่หมูเพิ่นกะ ได้พักไปวุ้นี่นะครับผม
ได้บ้านนี้
ขนาดงานนี้น้อยเด้ เออ
ยังบ่ได้พักเลยค่ะคุณผู้ชม
ขนาดงานน้อยๆเอาไฟ
ยังไม่ได้พักเลย
อืม
ปิดสวิตช์ไฟเนี่ย
พึ่ง
เอาเจเอาสวัสดีครับผมเจลอตเตอรี่เจคนสวยมันนี่เจสวยสวยท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะเออ
เอฟซีส้ม
สวยยัง
มื้อนี้เพิ่นยังสวยคักมื้อนี้
มาสวย อ่า
เจ้สวยคักเด้มื้อนี้
อ่า
สวยยังไม่ได้ติดกิ๊บเลยหมด
ค่ะ
เจคือว่าจะไปกินเขาวอยู่บ้านหมูมันนี่คือ
โอ้ย
มื้อนี้เขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดังกะยานมันเข้าในอันนี้เนาะ
คือได้ไม่เห็นกับเขา อ๋อ อ่า มันถ่ายบ่ได้ท่านผู้ชมอ่า
มันทายบ่ได้ค่ะ
เดี๋ยว เอฟซี
ก็เลยมาพี่
เอออ่าท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยว เอฟซีจะมา
ก็เลยแบ่งกับข้าวมาให้เจ้พร้อม
เพิ่น
อ่า
ก็สิขั้นสมดิมันแม่นกบเขาเจ้าว่าดิ
ขันสมบ่เจสไอเนื้อมาจากเฮ็ดงานมาขันสมบ่
ย่านแม่นอยู่
แม่นละมันหลายเจสิแบ่งขั้นสมจักน้อยหน่อย
ปัดเออเจเสียตัวนี้ก็คืองาม
หืม
เมื่อเช้าก็ได้สุดสวยนะเจเนาะ
สวยอยู่เพื่องานเพื่อโดยเฉพาะน่ะ
บ่าวเฒ่าท่านผู้ชม สั่งชุดสั่งเสือมาใส่แต่งงานหลาน หัวตะมาหอดแล้วงานเสือมาหอดท่านผู้ชม
งานแล้วก็เสียมาฮอดบ่ดีเด้
แม่น
เอองานแล้วเสือบ่าวเฒ่าสั่งเป็นอาทิตย์นี่ครับ มาซา ท่านผู้ชม สั่งเสือเป็นอาทิตย์มาซา ผันงานแล้วงานวังบายนี่ เสือมาส่งพอดี อุตส่าห์สั่งเสือมาใส่งานหลาน
แม่นอยู่บ้าเผาทั้งห้อง
เออ ทั้งมาใส่ให้เจบ้างนะเจเฮ้ย
แม่นเท่อีหลี
บาดจะได้ใส่งานใดเลยเจบัดเนี่ย
เฮากลับไปงานนั่น
ใส่ไปใส่ไปบุญกัน
ไปไปบุญไปศีลไปยังสันล่ะ
ไปหาบุญ
เออ
หาบุญ
ค่ะ
เออเจอกันย่ำแรงท่านผู้ชม
เอาหมอเข่าขึ้นพอดีเลย
กำลังขึ้น
ที่แรกอะไรเจ๊
บ่เท่าเขาก็บ่ได้มาเอามาแตะฝุ่นเบิด
เขาก็ไม่ได้มา
อันเนื้อจังซี่แม่หมูก็มาฝาก
เออ
แต่ว่าเจ๊สิคั่นสมได้อันนี้มันแม่นบ่ล่ะฮึปั้นตะงานได้คั่นสมพร้อม
ที่ เจ๊จะลาบบ่
อันนี้ลาบเพราะหลายลาบกินสองคนสามคนเอาอันนี้อันนี้สิคั่นสม
เออ ลาบเนื้อ ได้เนื้อมาจากเฮียนงานแม่หมูมาให้ที่จริงว่าจะไปกินลาบอยู่พุ่น
แม่นแม่หมูว่าบ่มีเวลาเฮ็ดให้กินดอก
ค่ะ
บ่เพิ่นว่าไอ
เจ๊
อาจจะมีเสียงเพลงเพิ่นว่าอาจจะไทย
มันมีเสียงเพลง
เพราะว่า
เออ
ค่ะ
อันลูกๆมาเนาะ
เออแมน
ลูกหมู่ลูก
เข้าเจ้ามาสังสรรค์กันอีกลูก
อืมมัน
มาเฮ็ดอีกแล้ว
หมู่ของลูกเพิ่นมา
เออ
แม่นแม่น
อืม
ก็เลยเออเอา เอากับข้าวมาพี่เลย
<laughs> เออ
มามาคว้าเจ้พี่ดามาลง
ค่ะ
เอ้า
โป้งเป้งพี่ดา
แต่คนคนมักเบิ่งนี่แหละแม่หมูไปทายฝุ่นคนเบิ่งดีดีเออ
แม่นบ่
แต่ว่าเสียงมันดัง
เดี๋ยวโอกาสหน้าเฮาจังไปพุ่น
ท่านผู้ชม ไปกินเออเพราะว่าเออ
ค่ะ ค่ะ
ลูกชายกับนี่เพิ่นยังทันได้กลับดอก
เรียน
เดือนหน้าเพิ่นมาอยู่เพิ่นมาพักเดือนหนึง
เดือนนึงมาเป็น
สี่สิบห้ามื้อ
สี่หามื้อ
โอ้เดือนครึ่ง
แม่นค่ะวันที่ยี่สิบสองก็ได้กลับไป
อืม อ่า
นี่มาพอ
วันวันที่อะไรก็
ไป
วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองมกราหกแปด
สองมกราคมหกแปด
อ่าเพิ่นจะกลับไปสู่การสู่งานเมืองนอกท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปสู้ต่อ
นะเพิ่นเพิ่นไปทำงานแต่วันทั้งพอทั้งลูกก็ไปสู่ต่อคนเฮาต่างมีหน้าที่การงาน
นี่ แม่นค่ะ
เออ นะครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เพิ่นฝากเงินเนาะ
เออ เจดาวเออเพิ่นเพิ่นที่บ่าวเฒ่ากะใส่ซ่องใส่ซ่องให้แม่หมูแล้วนะครับผม
บอก โอ้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่
เพิ่นซอยงานงานใส่ซ่องใส่งานแต่ง
ซอยงานเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะแล้วก็เจราชบุรีเนาะค่ะเพิ่นก็ฝากมาสองพัน
ครับ อ่า อืม
ค่ะเพิ่นก็ฝากมาผูกแขนลูกชาย
เอออืม
ดีเนาะ
ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะ
อ่า อ่า
เป็นจังบุญแม่หมูอยู่ค่ะ
เป็นจังบุญเป็นจังบุญงานน้อยๆท่านผู้ชมจะมาเห็นแต่ว่ากับบ่น้อยว่าน้อยกับบ่น้อยนะครับกะ
มันบ่น้อยดอก แม่หมูบ่น้อยดอกเจ๊บ้านบ่น้อยดอก
<laughs> แต่ว่าแต่ญาติพี่น้องก็หลายเต็มอยู่เออ
มิตรญาติพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นหลาย
เออ
แต่พี่น้องทางไก่เพิ่นมาน้ำแน่เนาะค่ะ
อืม เอาเขาก็เว้าหลาย
ค่ะ
มื้อนี้ก็คุยกันไปน้ำแน่โสกันไปน้ำแน่บ่าวเฒ่าจะลงพ่อจ่อย พ่อจ่อยอุดร
พ่อจอยอุดร
งวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้สามหกหกสาม
ค่ะ
ผันงวดบ่ลงของเพิ่นผันเข่าท่านผู้ชม เออ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็คุยกับบ่าวเฒ่าโอ้เสียดายเนาะบ่าวเฒ่าเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้ตาตั้งแต่ที่แรกบ่าวเฒ่าบ่ได้ลงของเพิ่นก็บ่เป็นหยังนะพอเพิ่นส่งมาให้ตองวดแล้วนะครับเอาไปเบิ่งนะพามักจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาล่ะก็จะถามแม่หมูแล้วเจ๊
ว่า
ไอ้ยอดผูกแขน
โอ้
โอ
บ้านบ้านเฮาเขาเจ้าจะยอดผูกแขนนี่เนาะ
้ ค่ะ
ผูกแขนไอ้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ยอดผูกแขนเจ้า เจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืม
ได้ หนึ่งแสนยี่สิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งแสนยี่สิบเก้าอันนี้ผูกร่วมทั้งฝ่ายซ้ายฝ่ายยิ่งเลย
ค่ะ ผูกผูกร่วมกันเลยค่ะ
เพิ่นบ่ได้แยก
บ่
เมียค่ะทั้งผู้ชายผู้หญิง
อ่าท่านผู้ชม อ๋อยอดยอดเงินผูกแขนท่านผู้ชมหนึ่งแสน
ค่ะ
ยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าบาท
ก็ซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่ไปอยู่ที่
สองเก้างามได้ล่ะ
ค่ะ
สองเก่าก่อน
สองเก้าเนาะ
งามบ่เจ
จองไว้ด้วยเจ้า
อ่า
ค่ะ
หนึ่งแสนยี่สิบเก้านะครับเงินผูกแขนอันนี้คือเงินผูกแขน
จ้ะ
แม่น
แต่ว่าเป็นเลขมงคล
เออ เออ
เลขมงคลคือหนึ่งเก้า
เอาเจ้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นถามมาเอาสะใภ้คือคือแฮมาบันจะบาว อ่าแม่หมูบอก
อ๋อ
เอฟ ซี เพิ่นนะ
มันเป็นธรรมเนียมค่ะเป็นธรรมเนียมเอาลูกสะใภ้มาเลี้ยงแม่ย่า
เออ เออ
เพื่อนบ่ล่ะเงี้ยเพื่อเพื่อเอาแม่ย่าเอาลูกไผ่มาแม่ย่าเลี้ยง
เออลูกสะใภ้มาอยู่น้ำยา เอา
ค่ะ
เออ
เพิ่นเพิ่นบ่แม่น
เพิ่นก็เลยต้องแห่มา
อ่า
จ้ะ
แม่หมูต้องบอก เอฟ ซี บางสี่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้พิธีทางพราหมณ์ทางมาเฮียนเจ้าสาวแล้วเพิ่นจังมาแห่แล้วก็มีฟืมบ่มื้อเช้ามีฟืมให้เพิ่นบ่
เออ อ่า มี
แต่เจลอตเตอรี่บอกง่ายๆรถคือว่า
เออ
ประเภประเภทนี้คือว่าเอาลูกสะใภ้มาเลี้ยงแม่ย่า
เออ เออ
แม่น
ก็เลยต้องแห่มา
แม่น
เออ
แห่มาบ้านของแม่หมู
อืม
ค่ะ เพราะว่าแม่หมูมีลูกชายคนเดียวค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลย
จังซี่
มาเลี้ยง
บ่าวเฒ่านะครับมันเป็นประเพณีนะครับทั้งทั้งบ้านเจ้าสาวเพิ่นฐานลูกไผ่มาอยู่บ้านย่านี่
ค่ะ
ได้ค่ะ
จะต้องแห่เจ้าสาวจาก บ้านเจ้าสาวมา
ค่ะ
บ้านเจ้าบ่าวท่านผู้ชมมันเป็นประเพณีประเพณีเป็นเปิงบ้านเพิ่น
เปิง
เปิงไผเปิงมัน
เออ
แต่ว่าก็มีผู้เดียวเลยล่ะ
เออ
<laughs> มีผู้เดียว
มีไหมเด้อเจ้าบ่าวโอ้
ไม่แต่ตกลงกัน
เจ๊เจ้าบ่าวอยู่ในห้องพุ่นเด้จังออกมาพุ่นเด้อ่าอ่า
บ่
บ่ให้ออกมาง่ายเด้
เอา
พูดน่ะ
เออ
คือว่าเอ็งสิ
ว่า
มือว่านไป แฟนแม่หมูเนาะเพิ่นว่าโอ้ยงวดที่แล้วบ่เข้าที่เพิ่นฝันแต่ว่าไปว่านเพิ่นว่าผมได้เลยดิเพิ่นบอกอยู่เด้
บ่
เออจะทายผมบ่ว่าซั่นสามีแม่หมู
อุ้ย
จะทายหรือบ่จะทายหรือบ่ว่าซั่น
อืม
เออได้ผมได้เลยดิงวดเดียวซั่น
ค่ะ
เดี๋ยวจะลงให้นำว่าไอ้เพิ่นมักตัวใด
สิบเก้าแล้วค่ะแมนเพิ่นมัก
สิบเก้าวะเออเพิ่นมักเลขสิบเก้า
แต่ว่าอันเลขมงคล
แห้ง
เออ
อันที่ว่าทายอัน
แมนค่ะเทิงเป็นเลข
เออ
เงินผูกแขนลูก
เทิงเป็นเลขมงคลของลูกชายพร้อมแต่งงานกันที่สิบเก้าเพิ่นว่างวดนี้ละ
เออ อ่า เออ
เอาค่าดองขึ้นเพิ่นว่า
อ่า
เอาเงินแสนขึ้นเลยเพิ่นว่า
อ่า ว่าจะไปกินข้าวแรงอยู่พุ่นล่ะท่านผู้ชมแม่หมูพุ่นว่าเอ
บ่มีเวลา
อันนั้นเพลงมันอาจจะเสียงดังอาจจะทายบ่ได้ท่านผู้ชมคันคันมีเสียงเพลงมันทายบ่ได้ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาที่พอจอยเพิ่นส่งมาให้นะครับผม ครับสามหกมาหกสามนะครับเพิ่นส่งมาให้เบาเท่าตั้งแต่วันที่สาม ครับ สามธันวาคมนะครับผม เบาเท่ากับบ่ได้ลงของพ่อเพิ่นก็คุยกันอยู่ว่าจะลงนะครับบ่เป็นหยังท่านผู้ชมนะครับเอาไหม อ่างวดนี้จะเป็นจังไดพ่อเพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับ แต่ว่าชุดที่พ่อเพิ่นส่งมาให้นี่ท่านผู้ชม เพิ่นว่าหลูดซีเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นมักซีแต่ว่าเพิ่นว่าถามมักหน่อยโตให้ตัดเอาตัวที่พ่อเพิ่นเด่นให้ นะครับสองมกราคมหกแปดถ้าถ้าหลูดคือหลูดซีเลยพ่อเพิ่นมั่นใจ วิ่งบนล่างสี่นะครับ เอาท่านผู้ชมนี่ครับพ่อจ่อยอุดรนะครับ สองมกราคมหกแปดนะครับขอบคุณพ่อเด้อที่ส่งมาให้นะครับเด่นสี่วิ่งสี่บนล่าง นะครับที่จริงพ่อเพิ่นจับให้เก้าคู่ครับตั้งแต่ศูนย์สี่ นะครับศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ สี่สี่ ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่แต่ว่าพอเพิ่นมาทำมันหลายกระตัดเอาแค่นี้ นะครับศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ เน้นที่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ สองสี่ นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งนะครับอันนี้ก็เลขสามีแม่หมูเอางวดนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
ทายบ่สั่นเพิ่นว่าได้หรือได้เลขมัก สิบเก้าเพิ่นว่าเออเพิ่นว่าเจ้าค่าดองขึ้น อันสองเก้านี่เป็นเลขยอดเงินผูกแขนนะครับแสนหนึ่งแสนยี่สิบเก้าบาท
ค่ะ
ก็เลยตัดเอาตัดตัวท้ายนี่แล้วเนาะ
ค่ะสุดท้าย
หรือจะบอกศูนย์สองเก้าน้ำบ่
แล้วแต่บ่าวเฒ่าจ้ะ
เอา ชุดสามตัวนะครับผมเขียนให้น้ำ อ่า นะเพราะว่ามันหนึ่งแสนหนึ่งแสนยี่สิบเก้าท่านผู้ชม นะครับสามตัวกาวไปน้ำเล่นี่ อ่า
เพื่อได้โชคนะคะ
อ่าเป็นกระแตงวันที่สิบเก้า
เพื่อมักเพื่อชอบ
อ่า นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ประเภทนี้คือลูกไผ่มะเลียงงาอ่า นะครับเปิงบ้านเพิ่นก็เปิงบ้านจะบ่คือกันก็เปิงบ้านไอ้ลูกสะใภ้เพิ่นนี่คือว่า ต้องสู้ต้องแห่มาจากบ้านเจ้าสาว
จ้ะ
มาบ้านเจ้าบ่าว
แมน
นะอืม
มันจะแห่มาพี่เฮาก็ถ้าต้อนรับเอาแล้วก็จะมีเสียผ้ามีหยังไปต้อนรับเอาไปเปลี่ยนอยู่หน้าบ้านคือจังบ่าวเฒ่าไทยเห็น
แห่มาบ้าน <laughs> เออ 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 อืม
มือเว้นนี่แหละค่ะ
ครับ
เอาค่ะ
ก็เพิ่งกลับมาวันสี่โมงทำส้มกับสลองก็กินกันเล็กน้อย นะครับเออแต่ว่าตอนแรกว่าจะไปกินข้าวปุ้นแม่หมูเพิ่นเลยว่ามันมีเสียงเพลงเสียงดังท่านผู้ชมนะครับอาจจะไทยบ่ได้เพิ่นก็เลยให้เนื้อมาพี่ละ
ค่ะ
จังว่าได้เนื้องาน เออแต่ว่าเนื้อนี่เป็นซื้อเพิ่นซื้อมาต่างหากเพราะว่าในงานเพิ่นเลี้ยงโต๊ะจีนท่านผู้ชมเนื้อนี่เพิ่นเอามาเลี้ยงพวกอ่า ยกเก็บเต้นเก็บหยังนะครับเอ่อบ่าวเฒ่าก็ซอยเพิ่นนี่แหละเก็บเต้นก็เลยได้เนื้อมานำ
เต้นเก็บเต้นเก็บหยัง
เอาคันบ่ซอยสิบ่ได้
ซอยเก็บเต้น
เออจะสั่งคำว่าซอยเก็บเต็นท์เขาบ่ได้ที่เจ
บ่ได้
บ่ได้เห็นบ่แม่หมู
เออ
แม่นจ้ะ
เออ เจเพิ่นก็เลยจะมาเลยมาลาบ ที่จริงว่าจะไปกินลาบอยู่พุ่น ไปทายเฮียนอยู่เฮียนแม่หมูอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งดีๆเพราะว่าบ่ค่อยได้ไปทายเฮียนแม่หมูเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งดี แม่หมูเพิ่นก็บ่ได้ลงคลิปดอกเพิ่นยากมื้อนี้อืม เอานี่ครับแคปหน้าจออีกรอบเด้อครับพ่อจ่อยอุดรนะครับเพิ่นว่าติดซีไปเลยงวดนี้มั่นใจซีนะครับขอบคุณพ่อจ่อยอุดรเด้อนะครับเพิ่งคุยกับพ่อเพิ่นบางแรกนี่ครับ เออนะพ่อเพิ่นว่าเขียนไปลงก็ได้หรือจะโทรหาพ่อก็ได้ก็เลยเอามาถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับบ่ได้พ้อกันมื้อหนึงบ้านเจลอตเตอรี่ นะครับเพราะว่าไปกินอยู่บ้านแม่หมูว่าจะกินสองมื้อเด้สองเออ แม่หมูเพิ่นเลยว่ามื้อนี้มื้อนี้ไอ้มันมี
เราผู้เบาดีเลยป่ะ
นะครับก็เลยบ่ได้ไปเสียงเพลงนะครับผม เอาถ้าเลขเลขมักของสามีแม่หมูคือหนึ่งเก้าเลขสองเก้านี่ศูนย์สองเก้านี่เป็นเลขยอดเงินผูกแขนครับหนึ่งแสน ยอดผูกแขนนะครับร่วมกันนะครับเพิ่นเพิ่นผูกร่วมกันนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับได้แสนยี่สิบเก้าบาท พอจอยเพิ่นเนี่ยนะครับสองสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ เอานะครับ นี่แหละ
อ่าค่ะคุณผู้ชม
เออ งานแต่งบ้านเฮางานน้อยๆ
ขอบคุณพ่อจอยอุดรนะคะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้
อืม เจแล้วก็จะลาบไม่กินข้าวไม่กินข้าวแรกน้ำกัน
บ่เฮ็ดหลายดอกบ้านเรามันสิกินบ่เบิดเฮ็ดแตะเนื้อ
แมนครับเพราะว่าก็กินมาจากอันนี้จะขั้นสมมาเจ
ขั้นสมจักหน่อยก่อนว่างๆ
ขั้นสม ว่าได้ขั้นสมพอมันเจเอาเนื้องานมันนะเจเนาะ
เอาเนื้อมันดีเจแล้วสิเฮ็ดลองเบิ่ง
เอานะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ